อานิสงส์ของการบวช ในวาระบัดนี้จะได้อธิบายขยายเนื้อความ หัวข้ออานิสงส์ของการบวชในพระพุทธศาสนา หากว่าผู้บวชและผู้สนับสนุนการบวชไม่ได้ทำอนันตริยกรรม คือกรรมหนักห้าอย่าง ได้แก่ หนึ่ง ฆ่าพ่อ สอง ฆ่าแม่ สาม ฆ่าพระอรหันต์ สี่ ทำพระพุทธเจ้าให้ห่อพระโลหิต ห้า ทำสงฆ์ให้แตกแยก การบวชซึ่งเป็นมหากุศลก็จะมีกำลังส่งผลมาก และมีระยะเวลาส่งผลยาวนาน คือจะส่งผลให้ผู้บวชและผู้สนับสนุนการบวชวนเวียนอยู่ในสุคติภูมิ และเกิดในดินแดนที่พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองอย่างตลอดต่อเนื่องตามจำนวนกัปที่ได้ประกอบเหตุไว้ บุคคลที่มีจิตเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาที่อนุญาตและเป็นเจ้าภาพให้บวช และอนุโมทนาในการบวชนั้น ถ้าบวชสามเณรเจ้าภาพจะได้อานิสงส์หกกัป ถ้าได้บวชเป็นพระเจ้าภาพจะได้อานิสงส์สิบสองกัป ดังนั้นสาธุชนทั้งหลาย มีความสงสัยกันว่ากัปยาวนานเท่าไหร่ หนึ่งกัปอุปมาเหมือนกันเอาศิลาแท่งทึบขนาดกว้างหนึ่งโยชน์คือกว้างออกไปสิบหกกิโลเมตร ยาวหนึ่งโยชน์คือยาวออกไปสิบหกกิโลเมตร สูงหนึ่งโยชน์คือสูงขึ้นไปสิบหกกิโลเมตร ทุกๆร้อยปีจะมีเทวดานำผ้าเนื้อบางอย่างดีมาลูบแท่งศิลาทึบนั้นหนึ่งครั้ง ทำอย่างนี้จนแท่งศิลาทึบนั้นสึกราบเรียบเสมอกับพื้นดิน อุปมาระยะเวลาอันยาวนานนี้เท่ากับหนึ่งกัป อานิสงส์ของการบวชข้อที่หนึ่ง สามารถยกฐานะจากคนธรรมดาขึ้นเป็นส่วนหนึ่งของพระรัตนตรัย คือพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ที่มนุษย์และเหล่าเทวดากราบไหว้ สอง ผู้บวชจะได้ศึกษาธรรมะเพื่อเอาไว้ช่วยตนเอง เรียกว่าประโยชน์ตน และผู้อื่นเรียกว่าประโยชน์ท่าน สาม ทำให้สามารถบรรลุธรรมในเบื้องต้น จนถึงเบื้องสูง มีมรรคผลนิพพาน เป็นแก่นสารในที่สุด หากไม่บรรลุธรรมในชาตินี้ บุญกุศลอันมหาศาล จากการบวชย่อมไม่สูญเปล่า จะถูกสั่งสมไว้เป็นรากฐานแห่งการบรรลุธรรมในชาติต่อๆไป และยังส่งผลให้ผู้บวชมีความเจริญรุ่งเรืองในร่มเงาของพระพุทธศาสนาไปนานถึง หกสิบสี่ กัป ห้า ผลบุญกุศลอันมหาศาลจากการบวชจะไปตัดรอนวิบากกรรมที่กำลังจะส่งผลจากหนักให้เป็นเบา จากเบาให้เป็นหายไป แม้เมื่อสิ้นชีวิตละจากโลกนี้ก็จะได้ไปสู่สุคติภูมิ หก บุญกุศลจากการบวชสามารถปิดอบายภูมิ เปิดทางไปสู่สวรรค์ให้แก่ผู้บวชเอง และส่งผลโดยตรงกับพ่อแม่ญาติพี่น้อง ผู้ร่วมอนุโมทนา ผู้สนับสนุนการบวช และบุคคลที่ผู้บวชต้องการจะอุทิศให้ มีนัยยะดังได้พรรณนามาด้วยประการฉะนี้แล